สวัสดีค่ะ พี่ตุ๊กโคราชมาแล้วจ้า มา พี่ตุ๊กได้แม่พิมพ์ใหม่มาทั้งหมด 10 แม่พิมพ์ 10 ชิ้น 10 แบบ แต่พี่ตุ๊กทำไปแล้ว 4 แบบเนาะ วันนี้ทำอีก 3 แบบละกัน สีแบบสีเดียวเลยนะคะ อย่างสมมติสีชมพู สีชมพูแจ่มมาก อุ๊ย มีอะไรคะ มี L แล้ว แล้วก็สีชมพูดอกกุหลาบ จากนั้นพี่ตุ๊กก็จะใส่วุ้นกะทิเพิ่มขึ้น สีมันก็จะซอฟต์ลงเรื่อยๆ สีจะอ่อนลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องสงสัยว่า เฮ้ย พี่ตุ๊กใส่สีขาวหรอ ไม่ใช่ พี่ตุ๊กใส่วุ้นกะทิเพิ่ม เห็นไหมคะ สีเขาจะเริ่มแบบเบาลง ซอฟต์ลงเรื่อยๆ ก็อย่างที่บอก ก็คือหาให้เจอว่ารูปแบบแม่พิมพ์เราเป็นแบบไหน จากนั้นเราลงสีในช่อง อันนี้พี่ตุ๊กลงสีทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว พี่ตุ๊กก็จะใช้วุ้นสีเป็นด้านหน้าของสีนะคะ เป็นสีโทนเดียวเลย ไม่ใส่เป็นลายหินอ่อนแล้ว นี่คืออะไรคะ นี่ก็คือไส้ของเขา ทับทิมกรอบอร่อยมากขอบอก แล้วก็ลาดช่อง โอ้สุดยอด ถามว่าทำเองไหม ไม่ทำเองค่ะ พี่ตุ๊กให้มืออาชีพเขาทำ แล้วพี่ตุ๊กก็ไปซื้อมา แล้วก็จัดแจงแต่งองค์ให้เรียบร้อย เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ ถ้าช่องฟิตแนะนำว่าไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าช่องธรรมดานี่ก็เท่าไหร่เท่ากันเลยค่ะ แต่ถ้าจะให้ข้ามคืนนะ พี่ตุ๊กขอนิดนึง ขอให้ใส่ถุงนะคะ ปิดสนิท แล้วเขาจะอยู่ได้นานขึ้นนะ นี่แกะมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ สีเขาจะซอฟต์ลง สีชมพู ชมพูอ่อน ชมพูอ่อนอ่อน แล้วก็ชมพูอ่อนโคตร นี่ เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ไส้ทับทิม ว้าว เลิศ LOVE I love you เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ โอ้โอ มีติดบ้าง ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็สามารถแกะออกจากแม่พิมพ์แล้วก็มาประกบใหม่ได้ เรียบร้อยเห็นไหมคะ กล่องนี้ก็เป็น H085 นะ ถ้าจำไม่ผิด เรียบร้อยค่ะ See you next time นะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย